สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้หนิงมีปูยำปูนะคะ Yes xin chào, xin chào người Việt Nam. ยำปูเสร็จแล้วก็มีข้าวผัดเสร็จแล้วก็มีปลาแห้งเด็ดเดียวนะอืม ทานกันเลยเนาะไปชิมกันเลยค่ะ Yes xin chào. Hôm nay là em có có cái ba khía, ba khía tự làm nha. Thèm quá, thèm quá thì thôi, ăn luôn. Ừ. Ừ. Tỏi. Ừ. ปูดอง ปูดองน้ำปลาของหนิง มีแต่ไข่ ไข่ยั่วๆหอมมันปูมาก อืม อือหือ ปูนะมีไข่ทุกตัว อ้าย อร่อยฮะหนิง Quá hạnh phúc. Cà pháo, cà Thái Lan. Ừ. มีไข่ทุกตัว ไข่ยั่วๆนะคะ อืม ไข่ปูเนี่ยค่ะมันมาก ทำทีนะหนิงก็กินได้หลายวันนะ หนิงชอบกินอ่ะ พริกเยอะๆเลยเห็นไหม ปูยั่วๆพริกเยอะๆ อือหือ มะเขือเปราะ กล้ามใหญ่ๆ กล้ามปูใหญ่ๆเลย เนื้อๆนะคะ Còn ปลาเคี้ยnày á, ปลาเคี้ย tươi nha. Mình mua sống sống qua xong rồi mình tự ướp, rồi mình ăn mà có thịt. Uh-huh. อร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ Tỏi, hành, ờ, กระเทียม อือหือ น้ำปลาร้า นัวนัว เผ็ด สะใจ ปลาเด็ดเดียว ปลาช่อน อร่อย มีแต่ไข่ ของปลาเคี้ยก็จึ้งkhông. อืม ใส่ที่ตับ อืมอร่อยอ่ะ หนิง อยู่ที่เวียดนามหนิงก็ได้กินปูเหมือนกัน ที่เวียดนามที่เขาสั่งมาจากภาคใต้ค่ะ มันถึงจะมีปูนี้นะคะ เอ่อภาคใต้มันมีทะเลไงคะ ยั่วๆอือหือ อืม หนิงơi Nịnh ai đâu mà dành hấp tấp ăn chê phải không? <laughs> Ăn mình à cũng sạch. Ê, người ta nói là tăng ăn cơm mà sạch như vậy là ai nhắc tới mình nha. Ừ. Ừ. อร่อยมาก ปูหนิงมีแต่ไข่ ชอบที่สุดก็คือไข่เนี่ยค่ะ มันปู มันจะเยอะมาก ของกินนะคะ เขาเรียกว่าแล้วแต่คนชอบใช่ไหม บางคนเขาก็กินไม่เป็นนะ แต่หนิงกินเป็น <laughs> ทุกอย่างหนิงมากินเป็นที่ประเทศเวียดนามเนาะ กัดยั่วๆหนิงจะแซะให้ดูนะ อืม ไข่ อืม มันมากอ่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเรานะคะ ปูนา เออไม่ใช่ปูนา ปูทะเลค่ะ เป็นเหมือนปูแสมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวบ๊ายบาย Chúc mọi người ăn cơm ngon miệng nha. Rồi, bà khía của em quá ngon. Để cho xem. Đây, mặt muội như vậy nha. อร่อยมากค่ะ มีแต่ไข่ยั่วๆทั้งนั้นเลยนะคะ ปูหนิ่งนะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย